นะคะถ้าถ้าเป็นสีทึบๆอย่างนี้แปลว่าเป็นเส้นคู่ วิธีการขีดเส้นนะคะมันก็มีเทคนิคเช่นเดียวกันนักนักเรียนบางคนเนี่ยขีดเส้น ชนิดว่ารถบรรทุกวิ่งผ่านได้มันก็ไม่เป็นเส้นคู่นะคะเราก็ขีดเส้นให้เห็นแค่เป็นเส้นคู่เล็กๆแค่นั้นเอง นะคะอ้าวต่อมานะคะพอเราได้เส้นข้างบนเส้นข้างล่างแล้ว เราก็มาเริ่มขีดขีดที่ไหนก่อนขีดด้านขวามือก่อนเป็นช่องสตางค์ ก็คือเส้นนี้ช่องสตางค์นะคะ ขีดตามนะคะ อ้าวใหม่ๆทำไม่ได้วัดดูก่อนนะคะใช้ ครึ่งเซน ครึ่งเซนเล็กไปไหมเขียนสตางค์สองตัวได้ไหมเศษสตางค์เรามีสองตัวใช่ไหมคะอ้าวเล็กไปขยับมาอีกนิดนึงนะคะให้สวยงาม นะคะอันนี้ขีดเส้นเดี่ยวนะคะเส้นเดี่ยวแล้วกัน เรียกเส้นขี้เป็นยังไงไม่ทราบ นะคะอ่ะใช้คำว่าเส้นเดียวนะ นะคะอ่ะเส้นเดียวเสร็จเรียบร้อย ช่องใหญ่เนี้ยจะเป็นช่องบาทใช่ไหมคะช่องบาทเราก็เว้นเว้นไว้ นะคะให้มันใหญ่พอสมควรเอาใช้สองเซนก็แล้วกันหนึ่งนิ้วก็ได้สองเซนก็ได้นะคะเสร็จแล้วขีดเส้นคู่ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเส้นเดี่ยวด้านขวามือเส้นแรกเนี่ย ไม่ได้ขีดไปจนถึงจะหลด จะหลดเส้นคู่นะคะข้างบนเห็นไหมคะเราขีดเฉพาะช่วงเส้นขี้ลงมาแค่นี้ นะคะส่วนเส้นคู่เราขีดไปจรดเส้นคู่ข้างบนทำไมเราจึงต้องขีดจรดเส้นคู่ข้างบนเพราะเราจะแบ่งระหว่างจำนวนเงินเดบิตกับจำนวนเงินเครดิต นะคะอันนี้เส้นคู่นะคะ มีอีกนักศึกษาบางคนขีดเส้นสตางค์อันนี้เขาเรียกว่าช่องสตางค์นะคะ ขีดเส้นสตางค์ เล็ก มดเดินผ่านก็จะไม่ได้มันก็เขียนสตางค์ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณครูจึงกำหนดไว้ว่าครึ่งเซนนะคะหรือมากกว่านั้นให้นักเรียนเขียนตัวเลขสองตัวได้ไม่ต้องไปบีบกันนะคะเพราะฉะนั้นช่องบาทนี่บางคนก็ กลับกัน บางคนขีดช่องสตางค์รถบรรทุกวิ่งผ่านได้แต่ช่องบาทนี้มดเดินผ่านก็ไม่ได้มันก็ไม่ใช่นะคะจำไว้นะคะช่องบาทเนี่ยสองเซนให้กว้างอ้าวทำทำช่องเดบิตเครดิตเสร็จแล้วเราก็มาทำช่องเดบิตช่องเดบิตก็เริ่มที่ช่องสตางค์ก่อนด้วยเส้นเดี่ยวเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มาที่ช่องบาท ช่องบาทเห็นไหมคะช่องบาทมันก็จะกั้นกันระหว่างช่องเดบิตกับช่องเลขที่บัญชีดังนั้นเส้นคู่เราก็ขีดจรดเส้นคู่ข้างบนนะคะขีดลงมาเลยขีดลงมาจนเต็มสมุดเลยเพราะยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วก็เว้นไว้อันนี้สักเซนหนึ่ง ช่องเลขที่บัญชีสักเซนหนึ่งให้มันดูสวยงามก็ใช้เส้นคู่เช่นเดียวกัน อ้าวหมดด้านขวามือแล้วนะคะก็มาที่ด้านซ้ายมือค่ะ มาที่ด้านซ้ายมือเส้นแรกก็คือ เส้นเดี่ยว นะคะเส้นเดี่ยวเพื่อที่จะแบ่งระหว่างช่อง ช่องเดือนนะคะช่องปีกับเดือนนะคะเป็นเส้นเดี่ยว นะคะสองเซน นะคะสองเซนหรือหนึ่งนิ้วก็ได้ แล้วก็มาขีดเส้นคู่เว้นไว้ครึ่งเซนนะคะให้มันสวยงามที่จะสังเกตว่า ช่องช่องอ วันที่นะคะหนูจะทำเท่ากับช่องสตังก็ได้นะคะเพื่อเพื่อให้มันมองดูแล้วมันสวยงามก็ก็แล้วแต่นะคะเสร็จแล้วหนูก็ขีดเส้นคู่เลยค่ะขีดเส้นคู่ลงมาปิด เว้นช่องกลางที่เหลือเนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ก็ช่างมันเป็นช่องรายการบางคนขีดเหลือนิดเดียวเหลือช่องรายการนิดเดียวเราก็แยกเดบิตกับเครดิตไม่ออกนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันเราจะบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปด้วยกัน พร้อมนะคะขีดเป็นแล้วนะคะเดี๋ยวลองฝึกดูนะคะอ้าวเห็นไหมฮะ ครั้งแรกเราเขียนพศก่อนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่องใหญ่ช่องวันเดือนปีใช่ไหมฮะอ้าวล่ะครูจะเริ่มเดือนมกราคมนี่ครูชอบเขียนตัวเต็มนักเรียนจะเขียนตัวย่อก็ได้ค่ะก็สากลเขาคือเอ่อวิธีการเขียนเนี่ยนะคะเราเอ่อเนื่องจากว่าบัญชีเนี่ยเราเราเรียนตามมาตรฐานบัญชีเราทำตามมาตรฐานบัญชีที่รับรองกันทั่วไปนะคะ มาตรฐานบัญชีที่รับรองกันทั่วไปหมายความว่าอย่างไรครูได้ อธิบายไว้แต่แรกๆแล้วก็คือ ความหมายของคำว่าบัญชีที่รับรองกันทั่วไปเนี่ยหมายถึงว่า ทั่วโลกมาอ่านแล้วเข้าใจ นะคะทั่วโลกมาอ่านแล้วเข้าใจเรียกว่าบัญชีที่รับรองกันทั่วไปนะคะเห็นพศสองห้าห้าห้าเขารู้แล้วนะคะเป็นเป็นพศ นะคะถ้าถ้าถ้าเป็นสากลถ้าเป็นต่างประเทศเขาก็ใช้ปีนี้ปีอะไรคะ ปีอะไรฮะสองพันสิบสองใช่ไหมคะก็ก็จะใส่อย่างนี้นะคะก็ใส่มกราคมมคเราก็เข้าใจแล้วก็ใส่วันที่ลงไปอ้าวสมมติวันที่หนึ่ง อ่าเห็นไหมคะเราใส่วันที่หนึ่งลงไปละ นี่ครูจะใส่รายการทางด้านเดบิตลงไปก่อนเรียงลำดับมาเลยค่ะวิธีการเรียงก็เหมือนกับที่หนูทำงบดุลเอ่องบแสดงฐานะการเงินนะคะเรียงจากตัวที่เปลี่ยนเป็นเงินสดได้ง่ายเป็นสินทรัพย์ที่แปลงสภาพเป็นเงินสดได้ง่ายก่อนเห็นไหมคะเงินสดเป็นตัว มีสภาพคล่องมากที่สุดขึ้นก่อน ต่อไปอุปกรณ์ใช่ไหมคะ อาคารที่ดินนี่หนืดสุดขายยากสุด แต่ไม่แน่นะ มีนักเรียนบางคนบอกคุณครูว่า โอ้ยคุณครูที่ดินเนี่ยยังอยากจะขายก็ขายได้ แต่อาคารเนี่ยหนูอยู่เป็นสิบยี่สิบปีนะคะ เขาก็ดูตรงนี้นะคะ ดูตรงมูลค่าด้วยนะคะ ดูตรงสิ่งที่เราจะไปหาประโยชน์มันได้ด้วยนะคะ ก็เอาเอาเป็นว่าที่ดินเนี่ยอยู่สุดท้ายก็แล้วกันสำหรับของเรานะคะสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียว เป็นธุรกิจเล็กๆ ถ้าเป็นธุรกิจใหญ่ๆ เขาจะเอาที่ดินขึ้นข้างบน เอาที่ดินก่อน ที่ดินอาคารอุปกรณ์ลงไปสุดท้าย เอาตัวที่หนืดขึ้นก่อน แล้วตัวที่คล่องที่สุดลงมาข้างล่างสำหรับกิจการใหญ่ๆ แต่ของเราเป็นกิจการเล็กๆ เราก็เรียงแบบนี้ละค่ะ นี่เห็นไหมคะ เขียนบัญชีที่เดบิตเสร็จ เราก็ใส่จำนวนเงินลงไป วิธีการใส่จำนวนเงินนะคะ หนูต้องเขียนชิดเส้น นะคะ อ้าว แล้วทำไมของอาจารย์ไม่ชิดเส้น ก็เพราะว่าในระบบคอมพิวเตอร์มันเก่งกว่าคน นะคะ พออาจารย์ไปชิดเส้นปุ๊บ มันก็ไม่ยอมให้อาจารย์นะคะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอ ขอลองทำให้ดูในสไลด์นิดหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวเดี๋ยวทำให้ดู อ่า นะคะ พออาจารย์จะเอามันไปชิดเส้น มันไม่ยอมละ เห็นไหมคะ มันไม่ยอม เห็นไหมคะ มันไม่ยอม มันให้แค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ว- วิธีการนะคะ นักเรียน ก็ ก็ใช้วิธี นะคะ โอเคนะคะ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะคะ เขียนตัวเลขเนี่ยให้ชิดเส้น ชิดเส้นนี้เลยนะคะ ชิดเส้นสตางค์เลย เพราะเราเขียนมันไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ มันไม่มีอะไรมาบังคับเรา เราบังคับมือของเรา เราก็เขียนให้ชิดเส้นเลย เนี่ย ถ้ามันมีกฎของมันอยู่ว่า ถ้าเราไม่เขียนชิดเส้น เกิดคนที่คิดไม่ดีกับเรา เขาก็จะมาเติมเลขศูนย์ข้างหลังนี้ให้เรา มาเติมเลขศูนย์ นะคะ มาเติมเลขศูนย์ ดังนั้นเนี่ยหลักบัญชีเขาจึงมีคอมมาให้เห็นชัดเจน เห็นไหมคะ ครบ หนึ่ง สอง สาม ตัวมีคอมมา หนึ่ง สอง สาม ตัวมีคอมมา ง่ายต่อการอ่านด้วย แล้วก็ป้องกันคนคิดไม่ดีกับเรา มาเติมเลขศูนย์ให้เรา เพราะเรามีคอมมากำกับ ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเขาจะมาเติมศูนย์ตรงนี้นะไป หนึ่ง สอง สาม คอมมา อ้าว คอมมาผิดแล้วไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นวิธีการป้องกันอีกอย่าง ทำให้เราอ่านง่ายด้วย สามตัวเป็นหลักร้อย ถ้าเลขสี่ตัวเป็นหลักพันห้าตัวเป็นหลักหมื่นหกตัวเป็นหลักแสนเห็นไหมจะสังเกตว่าคุณครูอ่านเร็วมาก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าแสนหนึ่งล้านเห็นไหมคะมันมีมันมีหลักของมันอยู่นะคะนักเรียนต้องเขียนให้ชิดส่วน ช่องสตางค์ถ้าไม่มีสตางค์หนูต้องใส่เครื่องหมายละนะคะการใส่เครื่องหมายละเนี่ยไม่มีข้อกำหนดว่าต้องชิดขวาชิดอะไรเอาเหอะ ถ้าเกิดเขาจะโกงเราเป็นตัวสตางค์อะนะคะสตางค์มันมีสองหลักแค่นั้นเพราะฉะนั้นจะไปเบียดแค่ไหนก็ไม่ได้หรอกนักเรียนก็ทำให้มันสวยงามนะคะทำให้สวยงามอยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ เสร็จด้าน เดบิตแล้วอ้าวมาขึ้นเครดิตเห็นไหมคะ บัญชีที่เครดิตคุณครู เยื้องเข้ามาหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วครึ่งคือดูความสวยงามนะคะดูความสวยงามเห็นไหมคะ แล้วในบัญชีต่อๆไปในรายการต่อๆไปเราจะต้องเขียนเดบิตกับเครดิตให้ตรงกันมันก็จะสวยงามบางคนก็เขียนถ้าเขียนเครดิตมาติดติดกันเขียนไปเขียนมาเยื้องมาตรงกันนักบัญชีก็จะเข้าใจว่าอ้าวทำไมมันเป็นเดบิตทั้งหมดเลยเพราะหลักการเขียนเนี่ยนะคะมันก็จะบอกเอาไว้ให้ว่าอืมถ้าเราดูอย่างนี้ไม่ต้องเขียนคำว่าเดบิตเครดิตนะเห็นรายการชิดเส้นซ้ายแปลว่าเดบิตเห็นรายการเยื้องมาแปลว่าเครดิตแล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปเหมือนเช่นเคยอย่าลืมชิดขวานะคะตัวเลขต้องชิดเส้นเสมอ ตกลงไหมคะ ทำได้หรือยังตอนนี้ขีดเส้นได้หรือยังคะนักเรียน อ้าวเราลงเดบิตเครดิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เขียนคำอธิบายรายการนะคะ คำอธิบายรายการก็เขียนชิดเส้นเช่นเดียวกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันคุณคุณคอมพิวเตอร์นะคะเขาก็รู้ดีเขาก็ไม่ยอมให้คุณครูไปชิดเส้นเพราะนักเรียนต้องเขียนชิดเส้นนะคะแต่อย่าไปเบียดเส้นซะจนเราอ่านไม่ออกเอาเอาให้มันพอดียึดหลักความพอเพียงนะคะทุกอย่างถ้าเราพอเพียงมันก็จะดีดีกับชีวิตแล้วก็สวยงามด้วยนะคะ เห็นไหมคะเราเขียนคำอธิบายรายการว่านำเงินสดนี่เงินสดและสินทรัพย์เพราะว่าถ้าเราเขียนเขียนเยอะเงินเรานำเงินสดอุปกรณ์อาคารที่ดินมาลงทุนอุ้ยวุ่นวาย เพราะทั้งหมดนี่มันหมายถึงสินทรัพย์ใช่ไหมคะเราก็เขียนลงไปเลยนำเงินสดและสินทรัพย์มาลงทุนเสร็จเรียบร้อยรายการนี้เสร็จแล้ว อ่าขีดเส้นปิด วิธีการขีดเส้นปิดนะคะเราก็จะขีดเส้น จาก ช่องวันที่มาจนถึงช่องเลขที่บัญชีเท่านั้นนะคะเราจะไม่ขีดเกินมาตั้งแต่ช่องวันเดือนปี ขีดปีดไปหมดเลยมันไม่สวยค่ะเรา ทำบัญชีเนี่ยจำไว้เลยนะคะ สะอาดเรียบร้อยรอบคอบ นะคะนี่คือนักบัญชีที่ที่ดีเลย ตัวเลขต้องชัดเจนนะคะเขียนหนังสือต้องสะอาดลายมือสวยเพราะฉะนั้นเวลาใครใครเรียนจบแล้วไปสมัครงานเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นพนักงานบัญชีนะคะเขาก็มักจะให้เขียนจดหมายสมัครงานไปเพราะเขาอยากจะดูลายมือนะคะถ้าลายมืออย่างคุณครูนี่ลายมือผู้บริหารเป็นนักบัญชีไม่ได้คุณครูก็เลยมาเป็นคุณครูเห็นไหมคะคนที่จะเป็นนักบัญชีนะคะต้องลายมือสวยชัดเจน โอเคไหมคะ เดี๋ยวบางคนบอกว่าอยากเห็นลายมือคุณครูคารวศรีเอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ดูดูลายพิมพ์ไปก่อนโอเคนะคะไปได้นะคะ อ้าวเราจะลงแล้วนะ นะคะการบันทึกรายการนะคะในสมุดรายวันทั่วไปเมื่อเราเริ่มกิจการใหม่ๆเราก็จะเปิดบัญชี เราเรียกว่ารายการเปิดบัญชีรายการเปิดบัญชีเป็นอย่างไร รายการเปิดบัญชีก็หมายถึง นะคะภาษาอังกฤษก่อนรายการเปิดบัญชีภาษาอังกฤษเรียกว่า opening entries นะคะ หมายถึงการบันทึกรายการครั้งแรกในสมุดรายวันทั่วไป นะคะซึ่งการเปิดบัญชีเนี้ยเราจะ บันทึกก็ต่อเมื่อ อันแรก มีการลงทุนครั้งแรก อันที่สอง เมื่อเริ่มระยะเวลางวดบัญชีใหม่คำว่าเริ่มระยะเวลางวดบัญชีใหม่หมายถึงอะไรหมายถึงว่า เวลาเราทำบัญชีไปแล้วเนี่ยเราไม่ทำพันกันไปสิบปียี่สิบปีครบปีหนึ่ง ครบสิบสองเดือนงวดบัญชีโดยส่วนใหญ่ตามหลักสากลเขาก็ใช้หนึ่งปีหนึ่งปีมีสิบสองเดือนใช่ไหมคะ ตั้งตั้งแต่เดือนแจนถึงเดือน December ใช่ไหมคะถ้าเป็นต่างประเทศใช่ไหมของเราก็ตั้งแต่มกราถึงธันวาหรือ เราจะเริ่มตอนที่เราโอ้เราก็จะไปบังคับตัวเองว่าตายแล้วฉันจะเริ่มกิจการใหม่เริ่มวันที่หนึ่งมกรา เหมือนกับที่เขาลงบัญชีอย่างนั้นก็ไม่ใช่นะคะเราจะเริ่มวันไหนก็ได้นะคะเราก็ไปเปิดบัญชีวันนั้นสมมติว่าเราเริ่มเดือนกรกฎาคมวันเปิดบัญชีเราคือหนึ่งกรกฎาคมไปครบรอบก็นับไป นะคะสิบสองเดือนก็จะไปสิ้นสุดสามสิบมิถุนายนแต่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะสิคะ แล้วถ้ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเราทำยังไงคะเราก็ขออนุญาตเขาขอว่าอ้าวปีนี้เราเริ่มกรกฎาเราขอปิดบัญชีธันวาแล้วกันเป็นแค่หกเดือนอ่าปีหน้าก็เริ่มมกราให้เหมือนชาวบ้านเขาได้เช่นเดียวกันนะคะเราจะไปคุยกันอีกทีในเรื่อง วงจรบัญชีในครั้งสุดท้ายในเรื่องงวดบัญชี